สวัสดีครับ ได้เวลาคุณและผมที่จะก้าวไปในโลกกว้างกับสุดยอดข่าวบ้านการเกษตรรอบรู้ทั่วไทย เราจะก้าวไปในแนวคิดที่สร้างสรรค์และสร้างนวัตกรรมจากการเรียนรู้ไปด้วยกันกับช่อง OK Channel สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาชมการปลูกผักไฮโดรโปนิก นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่เราจะย้ายต้นกล้านะครับ ต้นกล้าจากตรงนี้นะครับ ต้นกล้าจากตรงนี้อ่าซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าทุ่มกว่าเสร็จแล้ว แต่ว่าผมไม่มีเวลาในการทำคลิปต่อๆไป เพราะว่าผมทำงานบริษัท ดังนั้นผมจึงขอโอกาสและขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ ในการทำคลิปนี้ในเวลานี้ถ้าผิดตกอย่างไรก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เอาละครับเรามาชมคลิปกันต่อในการเติมน้ำเพื่อปลูกผักไฮโดรโปรนิกของเรานะครับ ตอนนี้นะครับผักอ่าตอนนี้นะครับคือแปลงผักของผมเนี่ยผมทำในส่วนกว้างของของแปลงผักนี้ประมาณหนึ่งเมตร ยาวประมาณสองเมตรนะครับ และผมได้เติมน้ำไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็เติมปุ๋ย A ลงไปในปริมาณที่อ่าสมควรแก่น้ำนะครับ ดังนั้นเมื่อผมได้เติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยลงไปในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นนี่ผมได้ฉีดน้ำไปแล้วอ่าได้ฉีดน้ำลงไปในในแปลงผักเพื่อให้เกิดอ่าอากาศในในในน้ำนะครับ แล้วต่อไปนะครับผมก็จะใช้อ่าไม้คนนะครับ ไม้คนในแปลงผักของเราอ่าเพื่อให้น้ำและปุ๋ยได้เข้ากันดี ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้นี่ผมใช้ปุ๋ย A ลงไปก่อนนะครับอ่าตามหลักนิยมสากลทั่วไป เขาให้เติมน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ย A ลงไปในน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันประมาณสิบนาทีนะครับสิบนาทีเพื่อให้ปุ๋ยและน้ำได้เข้ากัน ผมก็ได้เติมน้ำลงไปแล้วก็ได้เติมปุ๋ยลงไป ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้คนอยู่นะครับ คนอยู่เพื่อให้ปุ๋ยและน้ำได้เข้ากันดีอ่าได้เข้ากันดีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปเนี่ยผมก็เลิกงานมาเพิ่งเลิกงานมาจากบริษัท เลิกงานมา ซึ่งบริษัทเขามี โอ โอ ที แต่ว่าผมไม่ทำผมอยากมาทำการเกษตร และก็อยากแชร์ความรู้ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้ได้รับชมนะครับ ดังนั้นถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เอาละครับ เมื่อเราได้คนน้ำปุ๋ย A ลงไปเป็นที่เรียบร้อยอ่าซึ่งซึ่งตอนที่ผม เติมปุ๋ย A ลงไป แล้วก็ได้คนได้ส่วนหนึ่งแล้วก็คงประมาณสิบนาทีได้นะครับเอาละครับตอนนี้เรามาเติมปุ๋ย B นะครับเติมปุ๋ย B นะครับ นี่ปุ๋ย B ของเรามาแล้ว ในการเทนะครับผมก็เทอย่างนี้เลยเททั่วๆนะครับ ทั่วๆแปลง ทั่วแปลงเทไปเลย เออเทไปเลยนะครับเททั่วแปลง เมื่อเทเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราคนนะครับคน ให้ให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน เออเราคนให้เข้ากันทุก นะครับเออ เราคนให้เข้ากัน นี่ก็คือการเติมปุ๋ยในขั้นต้นนะครับในขั้นต้นของการปลูกผักไฮโดรโปนิก นะครับ อ่าซึ่งแปลงผักเนี่ย ตามปกติและมาตรฐานเนี่ยไม่ว่าแปลงผักจะกว้างจะยาวเท่าไหร่แต่ว่า ในการเติมน้ำก็ให้เติมน้ำลงไปประมาณสิบห้าเซน แปลงผักมี ส่วนสูงที่ได้มาตรฐานที่ยี่สิบเซน เราเติมน้ำลงไป ประมาณสิบห้าเซนนะครับนี่ก็คือหลักมาตรฐานที่คนส่วนมากนิยมใช้แล้วก็ผมได้ศึกษาจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แชร์ประสบการณ์กันมา ในคลิปต่างๆในเว็บไซต์ต่างๆในช่องต่างๆผมก็นำมาสรุปลงได้ว่า สิ่งที่เราได้ทำลงไปก็คือแปลงผักไม่ว่าจะกว้างหรือยาวเท่าไหร่ แต่ส่วนสูงก็คือยี่สิบเซน แล้วก็การเติมน้ำลงไปในแปลงผักก็คือ เติมลงไปประมาณสิบห้าเซนติเมตรนอกนั้นก็เหลือเผื่อไว้สำหรับการ เอาโฟมลงไปลอยแล้วก็เอา ผักของเราลงไป ใส่ใน แผ่นโฟมนะครับเอาละครับขณะนี้เราได้คนน้ำให้เข้ากันกับปุ๋ยได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นลำดับต่อไปผมจะ ผมจะเอาผัก ไฮโดรโปนิกที่ผมเพาะไว้ก็คือขึ้นช่ายนะครับก็คือขึ้นช่าย แยกจากการเพาะปลูกลงมาสู่ในแปลงผักของเราเป็นลำดับต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังในการบรรยาย ในการแชร์ประสบการณ์ ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับชมรับฟัง นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นดีมีสาระก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับผม ช่อง Ok Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ